สวัสดีครับต้องยอมรับว่าการที่ยูเครนบุกภูมิภาคคุชของรัสเซียมันมีความเสี่ยงยูเครนเลือกที่จะเล่นเกมแบบนี้แอดมินวิเคราะห์ไว้ว่ายูเครนต้องการให้ตะวันตกตามน้ำสนับสนุนในการบุกรัสเซียยูเครนคิดว่าการบุกยึดพื้นที่ของรัสเซียได้จะทำให้รัสเซียร้อนรนจนต้องยอมเจรจาคิดง่ายไปนะครับแอดมินพูดแบบนี้กองเชียร์ยูเครนอาจจะไม่พอใจแต่ว่าเราต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเปิดศึกสองทางวังน้ำบ่อหน้ามันเป็นข้อห้ามมาแต่โบราณแล้วหลายคนคิดว่าการที่ยูเครนบุกคุชต้องมีตะวันตกรู้เห็นแต่ว่าดูจากอาการยูเครนทำเองนะครับถ้าตะวันตกรู้เห็นอาวุธต้องพร้อมมากกว่านี้ยูเครนไม่ต้องมาวิงวอนแบบนี้นี่คือความอันตรายของยูเครน แน่นอนว่ายูเครนทุ่มกำลังไปบุกคุชกำลังที่ต้านรัสเซียอยู่ทางภาคตะวันออกต้องถูกแบ่งไปอาวุธถูกเอาไปซึ่งก็มีน้อยอยู่แล้วก็ทำให้รัสเซียรุกคืบทางภาคตะวันออกได้มากขึ้นยูเครนต้องเสียแนวรับฝั่งนี้ทั้งเมืองโดเนตสก์แล้วก็คาคีฟรัสเซียรุกคืบได้ประมาณ 477 ตารางกิโลเมตรเป็นการรุกคืบได้มากสุดนับตั้งแต่ตุลาคมปี 2022 นะครับก็หมายความว่าสงครามเริ่มในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 รัสเซียบุกยึด4แคว้นได้จนถึงเดือนตุลาคม 2022 หลังจากนั้นรัสเซียรุกคืบได้น้อยมากใน 2 ปีที่ผ่านมานะครับยูเครนต้านไว้ได้แต่ตั้งแต่ที่ยูเครนเอากำลังเอาอาวุธไปบุกคุสรัสเซียก็ได้โอกาสรุกคืบตอนแรกยูเครนคิดว่ารัสเซียจะถอนกำลังออกจากตะวันออกไปช่วยคุสซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่ายากมากนะครับเพราะว่าการถอนกำลังขนยุทโธปกรณ์จากตะวันออกของยูเครนและก็อ้อมไปช่วยคุสมันยากมาก งานนี้รัสเซียเอากำลังมาจากส่วนกลางก็คือมอสโกแล้วก็คาลินินกราดมาต้านยูเครนในคุสแล้วก็มีการเอากำลังมาจากแอฟริกามาช่วยแล้วก็มีทหารเชเชนทหารรับจ้างเข้ามาคุสโดยที่ทหารของรัสเซียทางภาคตะวันออกไม่ได้ถอนมานะครับไม่ได้ถอนตามที่ยูเครนคิดไว้และก็ได้โอกาสรุกคืบและก็ทำได้ดีตอนนี้ยูเครนต้องแก้สถานการณ์ไม่ได้เป็นเหมือนที่ยูเครนคิดไว้ ปัญหาของยูเครนในตอนนี้คือพื้นที่ภูมิภาคคุสที่ยูเครนยึดได้มันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์นะครับและยูเครนไม่มีกำลังมากพอที่จะเดินหน้าต่อได้และการที่ยูเครนจะรักษาพื้นที่ไว้มันก็ไม่ง่ายทางเดียวของยูเครนคือให้สหรัฐสนับสนุนบุกรัสเซียแบบเต็มที่เป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบซึ่งมันก็ยากมากนะครับเหตุผลเยอะแยะตอนนี้สหรัฐก็ยังไม่อะไรใดๆกับยูเครนนะครับต้องแยกแยะด้วยข่าวที่ว่าตะวันตกสนับสนุนให้ยูเครนใช้ F-16 ติดอาวุธบุกรัสเซียได้มันเป็นการพูดเกินจริงมันเป็นแค่ความเห็นของเนเธอร์แลนด์คนเดียวซึ่งเป็นคนมอบ F-16 ให้กับยูเครนและเนเธอร์แลนด์พูดแค่ว่า ยูเครนสามารถใช้ F-16 โจมตีดินแดนของรัสเซียได้ถ้าเป็นการป้องกันตัวเองนะครับก็ตามที่ฝรั่งเศสได้เสนอไว้ก็คือยูเครนสามารถโจมตีแหล่งที่มาของอันตรายในดินแดนของรัสเซียได้โจมตีฐานขีปนาวุธโจมตีปืนใหญ่ประมาณนั้นและสหรัฐอนุญาตแค่บริเวณชายแดนเบลโกรดเท่านั้นนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ยึดมติตามนี้ยูเครนสามารถเอา F-16 ไปโจมตีได้ตามที่สหรัฐลงความเห็นไว้ก็คือเขตชายแดนเบลโกรดเท่านั้นนะครับไม่ใช่เนเธอร์แลนด์อนุญาตให้ยูเครนเอา F-16 ไปโจมตีรัสเซียได้ตามใจขนาดนั้น ส่วนเดนมาร์กอีกประเทศที่จะส่ง F-16 ให้กับยูเครนเดนมาร์กไม่อนุญาตให้ยูเครนเอา F-16 ไปโจมตีในเขตรัสเซียเลยนะครับส่วนเลขาธิการของเนโตออกมาให้ความเห็นว่าการที่ยูเครนบุกคุสทำได้ตามเงื่อนไขป้องกันตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศก็คือพยายามช่วยยูเครนในเรื่องที่สมาชิกของเนโตหลายประเทศกังวลใจแต่ไม่ได้บอกว่าเนโตจะไปช่วยยูเครนบุกรัสเซียนะครับต้องตีความคำพูดถึงจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดส่วนรัสเซียก็มีการพิจารณาเงื่อนไขหมายถึงลดเงื่อนไขการใช้อาวุธร้ายแรงลงมาเผื่อไว้ในข่าวจำเป็นกลายเป็นว่าสร้างประเด็นขึ้นมาแล้วครับเนโตสนับสนุนยูเครนเอา F-16 ไปโจมตีรัสเซียรัสเซียพร้อมใช้อาวุธนิวเคลียร์กลายเป็นเรื่องตื่นเต้นเนื้อความจริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้น ตอนนี้รัสเซียรุกคืบทั้งทางภาคตะวันออกของยูเครนส่วนในภูมิภาคคุสนั้นรัสเซียก็ยึดคืนพื้นที่จากทางยูเครนได้บางส่วนแล้วอาศัยกำลังคนที่มีเยอะกว่านะครับในขณะเดียวกันรัสเซียก็โจมตีกองหนุนของยูเครนในเมืองซูมีที่จะเข้าไปในภูมิภาคคุสซึ่งมีทางเข้าไม่กี่ทางยูเครนก็ส่งกำลังบำรุงเข้าไปยากเหมือนกันตอนแรกยูเครนนะครับวางแผนจะเข้าไปตั้งกองบัญชาการในคุสหมายถึงเข้าไปตั้งศูนย์กลางการปกครองก็เพื่อดูแลคุสซึ่งแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่ายึดได้แต่ว่าปกครองไม่ได้มันยากมากส่วนรัสเซียที่เข้าปกครองเคอร์ซอนซาปอริเซียโดเนตและก็ลูฮันสก์ได้เพราะว่าคนในพื้นที่ส่วนมากขอย้ำว่าส่วนมากนะครับอยู่ข้างรัสเซียตอนนี้ก็ใช้เงินรัสเซียสินค้าก็เอามาจากรัสเซียรวมถึงพวกยาแพทย์การรักษาพยาบาลเลยไม่มีการต่อต้านส่วนยูเครนจะไปทำแบบนั้นในคุสมันยากมากนะครับเพราะว่าประชากรบางส่วนอพยพออกไปแล้วและพื้นที่ก็ไม่ปลอดภัยพอที่ยูเครนจะเข้าไปสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาในคุสได้อันนี้อธิบายนะครับเผื่อบางคนไม่เข้าใจสถานการณ์ในเคอร์ซอนซาปอริเซียโดเนตและก็ลูฮันที่รัสเซียยึดไว้เขาอยู่กันอย่างไรไม่ได้ลำบากมากนักเพราะว่าคนส่วนมากเชื้อสายรัสเซียพูดภาษารัสเซียทำให้รัสเซียยึดได้แบบง่ายๆมาตั้งแต่ต้น ส่วนยูเครนจะไปยึดภูมิภาคคุสและก็ทำเหมือนที่รัสเซียทำบริบทมันต่างกันไม่ใช่ว่าแอดมินมองว่ารัสเซียทำถูกรัสเซียนี้ทำผิดอยู่แล้วแค่เล่าสถานการณ์ให้ฟังนะครับตอนนี้ยูเครนก็ไม่รายงานความคืบหน้าในการบุกคุสหลังจากที่มีข่าวว่ายูเครนยึดได้ 1,200 กว่าตารางกิโลเมตรก็ไม่มีความคืบหน้ามารายงานมีแต่การเอาภาพมิก 29 ติด JDAM-ER เข้าไปทำลายสะพานในคุสออกมาเผยแพร่ซึ่งเหตุการณ์มันผ่านมานานแล้วนะครับเอาจริงแอดมินสงสัยว่ายูเครนเอามาเผยแพร่ทำไม อาจต้องการสื่อสารว่าที่ทำลายสะพานเป็น JDAM-ER ก็เพื่อปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้ขีปนาวุธ ATAC เพราะมันเป็นการฝ่าฝืนข้อตกลงกับสหรัฐที่ไม่อนุญาตให้ใช้อาวุธพิสัยไกลเข้าไปโจมตีรัสเซียอยู่แล้วแต่ถ้าเราสังเกตการแตกตัวแล้วไม่น่าจะใช่ JDAM-ER ตามที่ยูเครนพยายามอ้างนะครับ อันนี้มองจากความเป็นจริงใช้วิจารณญาณเชื่อยูเครนทั้งหมดไม่ได้และจะเชื่อรัสเซียทั้งหมดก็ไม่ได้เช่นกันนะครับวุ่นวายทั้งคู่วันก่อนยูเครนปลดผบ.กองทัพอากาศเรื่อง F-16 ตกแต่ก็มีการเปิดเผยว่ามีการทุจริตในกองทัพอากาศของยูเครนอย่างหนักซึ่งยูเครนโดยปกติมีการทุจริตเยอะอยู่แล้วโดยธรรมชาติส่วนทางรัสเซียก็พอกันล่าสุดมีการจับกุมพลเรือนที่ไปเชื่อมโยงกับกลาโหมของรัสเซียสงสัยว่าให้สินบนเพื่อแลกกับสัญญาจัดหาเครื่องแบบให้กับกองทัพรัสเซียนะครับรัสเซียก็มีการทุจริตเยอะปลดไปเยอะเหมือนกันหนักทั้งคู่แต่ว่ารัสเซียจะหนักกว่าเพราะว่าเป็นเงินของตัวเองส่วนยูเครนเป็นเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศเรื่องการบุกภูมิภาคคุสของยูเครนก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ส่วนกลาโหมของรัสเซียรายงานความเสียหายของยูเครนนับเฉพาะในภูมิภาคคุสนะครับยูเครนเสียทหารไปแล้ว 8,900 นายรถถัง 80 ยานรบทหารราบ 38 รถหุ้มเกราะลำเลียง 70 รถหุ้มเกราะต่อสู้ 549 ยานพาหนะ 261 ปืนใหญ่สนาม 65 ระบบป้องกัน 7 จรวดหลายลำกล้อง 19 ไฮมาส 6 ระบบ M270 2 ระบบ Electronic Warfare 14 ระบบ นอกนั้นก็จะเป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน 7 เรดาร์เคลื่อนที่ 7 แล้วก็อื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับแน่นอนว่าตรวจสอบไม่ได้ฟังไว้เป็นข้อมูลตอนนี้ก็ต้องติดตามว่ายูเครนจะเป็นอย่างไรในภูมิภาคคุสเพราะว่าทุ่มทุนไปแล้วยูเครนเปิดแล้วแต่ว่าไม่มีใครตามในตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอดูนะครับ